ไซโชว์
วิทยาศาสตร์มหัศจรรย์แสนหรรษา
แสนหรรษา สร้างปัญญาสร้างรอยยิ้มทุกแห่งหน
สร้างความสุข สร้างความคิด
ให้ทุกคนสวยเลิศล้นเวทมนต์ไซโชว์ สวัสดีค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงศรุตาสิงหะ
ดิฉันเด็กหญิงวรนิษฐาสิงห์
และดิฉันเด็กหญิงวรัทยา ศรีชน
พวกเรามาจากโรงเรียนนาถ่อนพัฒนา อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 22
วันนี้พวกเราจะมาแสดงโชว์วิทยาศาสตร์ ภายใต้หัวข้อว่า จุดประกายความคิดพัฒนาชีวิตด้วยวิทยาศาสตร์
ในกิจกรรมการประกวดการแสดงทางวิทยาศาสตร์ไซโชว์สัปดาห์วิชาการครั้งที่ 15
และงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ ครั้งที่ 3 คณะสหวิทยาการ มหาวิทยาลัยขอนแก่น วิทยาเขตหนองคาย
ในวันนี้พวกเราสามคนจะมาโชว์การทดลองวิทยาศาสตร์ ซึ่งมีการทดลองทั้งหมด 3 การทดลอง เรามาเริ่มการทดลองแรกของเรากันเลย การทดลองแรกของเรามีชื่อว่า ฟองก๊าซมหัศจรรย์
ฮะ อะไรนะคะ ฟองก๊าซมหัศจรรย์
ว้าว
เอ๊ะ ว่าแต่ฟองก๊าซมหัศจรรย์มันเกิดขึ้นได้ยังไงกันคะ
ฟองก๊าซมหัศจรรย์เกิดจากการที่เรานำน้ำยาล้างจาน แล้วเราเติมโพแทสเซียม เกิดจากการที่เรานำน้ำยาล้างจาน แล้วเราเติมไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ความเข้มข้น 50% ลงไป แล้วทำให้ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์เกิดปฏิกิริยาแตกตัว จะทำให้น้ำและออกซิเจนออกมาผสมกับน้ำยาล้างจาน แล้วเราเติมโพแทสเซียมไอโอไดด์ซึ่งจะเป็นตัวเร่งปฏิกิริยา จะทำปฏิกิริยาอย่างรวดเร็ว ฟองและก๊าซที่เกิดขึ้นจึงถูกขับออกทางปากหลอด ด้วยแรงดันของก๊าซและออกซิเจนนั่นเองค่ะ
ว้าววิทยาศาสตร์
วิทยาศาสตร์มีคำตอบ
มาต่อกันที่การทดลองของเรากันบ้างนะคะทุกคน การทดลองของเรานะคะ มีชื่อว่ามหัศจรรย์ผ้าเปลี่ยนสีนั่นเองค่ะ
เอ๊ะ มหัศจรรย์ผ้าเปลี่ยนสี มันเป็นยังไงกันนะ
เดี๋ยวเราจะมาทดลองทำให้เพื่อนๆและทุกๆคนดูกันเลยนะคะ หลังจากนี้นะคะ ผ้าของเรานะคะก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดงค่ะ
ช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมคะว่าผ้าเปลี่ยนเป็นสีแดงยังไง
มหัศจรรย์ผ้าเปลี่ยนสีนะคะ เกิดจากการที่เรานำผงขมิ้น ในขมิ้นนะคะ จะมีสารสีเหลืองอมส้มที่เรียกว่าสารเคอร์คูมินอยด์นำมาละลายในน้ำยาล้างเล็บนะคะ แล้วก็ทำเป็นสารละลาย จากนั้นนะคะ ให้เราจุ่มผ้าสีขาวลงไปนะคะ ก็จะกลายเป็นการย้อมผ้าสีขาวให้เป็นสีเหลืองอมส้มนั่นเองนะคะ สารเคอร์คูมินอยด์หรือสารสีเหลืองนะคะ เมื่อทำปฏิกิริยากับสารที่เป็นด่าง ก็คือแอมโมเนียที่เราฉีดสเปรย์เข้าไปนั่นเองนะคะ จากนั้นสีเหลืองก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดงหลังจากนั้นเมื่อแอมโมเนียระเหย เราก็จะได้ผ้าสีแดง ที่เปลี่ยนเป็นสีเหลืองนะคะ หลักการนี้นะคะเราใช้หลักการในความเป็นกรดด่างของสาร หรือที่เรียกกันว่า indicator นั่นเองค่ะ
ว้าว วิทยาศาสตร์มีคำตอบอีกแล้ว
ค่ะ มาต่อกันที่การทดลองสุดท้ายกันนะคะ การทดลองสุดท้ายของเรามีชื่อว่า ควันพิศวง
ว้าว ควันพิศวงมันเป็นยังไงหรอ เอ๊ะ ว่าแต่ว่าควันพิศวงมันเกิดขึ้นได้ยังไงกันคะ ช่วยอธิบายให้พวกเราสองคนฟังหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ควันพิศวงเกิดจากการที่เรานำก๊าซไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์แล้วผสมกับโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตหรือที่เราเรียกว่าด่างทับทิมนั่นเองนะคะ แล้วจะเกิดปฏิกิริยาคายความร้อนและปล่อยก๊าซออกซิเจนออกมาจำนวนมากทำให้เกิดกลุ่มควัน กลุ่มควันที่ปรากฏขึ้นคือกลุ่มควันออกซิเจนนั่นเองค่ะ
ว้าวว้าวว้าววิทยาศาสตร์มีคำตอบสำหรับการทดลองของพวกเราในวันนี้ก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ หากผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ